อีกเรื่องหนึ่งคุณกำภูต้องสู้ต่อไปนะให้
เออ
อ่า
กำลังใจเพราะว่าต่อไปนี้เป็น
ครับ
อืม
ภาพวัวสองหัว
อ้าว
คลอดออกมาโดยสัตวแพทย์มาทำคลอดให้ด้วยนะคะ เขาไม่ตายนะคุณกำภู
โอ้
บ้านไทยสมบูรณ์ค่ะ นี่บ้านไทยสมบูรณ์เดี๋ยวผู้สื่อข่าวไปที่สุรินทร์นะคะไปดูหน่อยว่ามีจริงเหรอนี่นอนเอ็งแม่งอยู่นั่นนะคะ
อืมครับ
เป็นเพศเมียนะคะ
เป็นลูกวัวตัวเดียวแต่ว่ามีสามตามีสองหูสองลิ้นสองปาก
ก็ คลอดออกมาก็อยู่ท่านี้เลยไม่ลุกเลยมีสองปาก
สี่รูจมูกและสี่ขา เจ้าของก็ปล่อยให้นอนอยู่กับแม่วัวแต่หัวเขา
สาม สี่
อืม
เลย
ปาก
ครับ
สิดูสิ
สองจมูกสอง
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ตาสาม
อืม
หูสอง
ยังไม่ตายนะ
ครับ
แขนแขนขาปกติ
โอ้โหน่าสงสารเพราะว่าเขาไม่แข็งแรงค่ะด้วยความที่ไม่รู้ว่าน้ำหนักหัวมันใหญ่ไปหรือเปล่าหรือยังไงแทบจะยืนเองไม่ได้เลยก็ต้องปล่อยให้นอนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
คุณศรีรัตนวิวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของวัวบอกว่าเขาคลอดออกมาตอนสักประมาณ วันที่เจ็ดนะคะประมาณสี่โมงเย็น
อืม
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่คลอดสักทีเดียว
กินนมไม่ได้
แม่วัวก็เจ็บท้องจะออกไม่ออกสักที
ลุกก็ไม่ได้ หนักหัว
อืม
เจ็บตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มอะค่ะแกสงสารแม่วัวก็เลยไปตามสัตวแพทย์มาทำคลอดให้
อืมครับ
อืม
สัตวแพทย์มาก็ใช้วิธีดึงออกมาเลยก็เบ่งเองไม่ได้ก็ดึงสงสัยหัวเขาจะใหญ่นะ
ครับ
พอดึงออกมาสัตวแพทย์บอกว่าโอ้ ไม่นานน่าจะตายนะเพราะเขาผิด
อืม
อืม
ปกติมากเลยอะ
โอ้ หัวโต
เขาบอกว่ามันมันน่าไม่น่าจะรอดเชื่อไหมคะว่าสามวันแล้วเขายังไม่ตาย
อืม
เออแต่หายใจได้แต่ว่าก็รู้สึกสงสารนะ
บ้านเลขที่แปด
เออ
อ่ะฟังเจ้าของวัวนะคะ
ว่ายังไงบ้างอะคะ
หมอเขาว่าไม่รอด
ไม่รอดแน่นอน
ครับ
เพราะว่าคือกินนมไม่ได้เนาะ
กินนมไม่ได้
ปากเป็นแบบนั้น
ครับ
ก็ลุกไม่ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น
อืม
ยังหายใจพอแบบแบบ ทนจริงๆสามสามวันเลยตั้งแต่วันที่เจ็ดนะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้ว
ครับวันที่
สามวันแล้ว
วันที่เจ็ดตอนสี่โมงมันคลอดมันคลอดสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
โอ้คลอดยากด้วย
นี่แหละค่ะก็แก
อืม
อืม
บอกว่าแกก็มันก็คงไม่รอดหรอกเพราะดูลักษณะปากเขาแล้วเขาเขาดูดนมไม่ได้
ครับ โอ้ย เออ
อืม
เขากินนมไม่ได้แต่ว่าเขายังไม่ตายสักทีก็ไม่
เออ
ครับ
ทำอะไรเขาปล่อยให้เขาไปของเขาเองนอนนิ่ง
เออ
อืม
ๆเออ้
โอ ครับน่าเห็นใจน่า
น่า
น่าน่า
สงสารนะ
สงสาร
สงสารเกิด
อะไร
อืม
มาผิดปกติ
นะฮะอ๋อมีคนถาม
เออ
บ้านเลขที่อ๋อบ้านเลขที่แปดสิบครับ มีคนก็ถามมา
เพื่อ จะบอกไปทำไม
เอาคนก็ถามมาเราก็ต้องบอกเขา
อ
เอ
เออื
ม
อ
อืม
งมงาย
เออ
บ้านเลขที่แปดสิบ
อ่ะ
ไปแล้วอย่าอย่าลืมกลับล่ะ
เออ
อ่ะ
เออ
ต้อง